ถึงแม้จะเปิ้นจะจนก็ตาม
ถึงยัง
แต่ไม่จน ตัวจะเป็นไร ตัวก็มาฮักกับเปิ้นคนรวยสิบยัน
พี่เค เดี๋ยวนั้นปล่อยปล่อยอันนี้โยนไว้ ปล่อยนี้โยนก็เล่น นี่เลยนะ
มาโอเค
เอาใหม่เอาใหม่
แล้วยามทำไม มาฮักเปิ้น ตอนนี้พิมพ์พิมพ์วางเลย มาฮักเปิ้นทำไมตัวมาฮักเปิ้นเปิ้นทำอะไรผิดเปิ้นทำอะไรผิดต่อโลกเหรอเปิ้นไม่ได้ทำอะไรผิดทำทำไมทำแบบนี้มีมือที่สามารถทำไมเปิ้นไม่หูเลย ตัวมันใจร้ายเป็นนางเทวดา ใช่ไหมทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยมันเป็นอะไรทำไมเปิ้ลถึงร้องไห้ทำไมทำไมทำไมเธอต้องออกไป ออกไปออกไป ออกไปทำไมทำไมทำไมต้องออกไป อยู่ที่นี่ก็สุขใจทำไมต้องออกไปเลยครับทำไมต้องออกไป